ความพิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมายังไงบ้างแล้วในเรื่องของการมอบรางวัลเนี่ยมอบเมื่อไหร่คะท่าน
ครับครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตให้ข้อมูลก่อนนะว่าเอ๊ะ อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเกี่ยวข้องยังไงกับรางวัลนี้แล้วทำไมวันนี้ถึงมาแถลงกันที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ารางวัลอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นรางวัลของกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นเจ้าภาพนะครับภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย หน่วยงานภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมทั้งหมดรวมพลังร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับกรมโรงงานกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับ การนิคมอุตสาหกรรม เอส ซี บี ไอ สถาบันเครือข่าย
ค่ะ
ของกระทรวงอุตสาหกรรมทุกหน่วยร่วมมือกันนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ได้รับการมอบหมายให้เป็นฝ่ายเลขาหรือเป็นผู้ประสานงาน
ค่ะ
ในการบริหารจัดการในภาพรวมนะครับ
ถ้าได้กำลังใจจากคนข้างนอกไปตรวจหรือว่าเรียกว่า third party เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีคุณค่านะโดยเฉพาะการที่ผู้เชี่ยวชาญไปพูดคุยไปสอบถามไปให้คำแนะนำเนี่ยเขายิ่งมีความมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาถูกทางละเพราะมีคนอื่นมาทั้งสนับสนุนและให้กำลังใจ อันนี้คือเหตุผลที่สองนะครับว่าภายในเราเองเนี่ยจะได้ อยากได้กำลังใจหรือได้เขาเรียกแรง แรงส่งเสริมเรียก motivation
ค่ะ
จากคนข้างนอก ประเด็นที่สามที่เรามองก็คือว่าแล้วสังคมไทยจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เราพบว่าทางภาครัฐบาลเองแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยพยายามจะผลักดันพัฒนาอุตสาหกรรม ทีนี้เราก็มองว่าเรามีฐานที่เป็น supply chain อยู่แล้ว แล้วเราก็ในแง่ของ supply chain เนี่ยการที่เราจะจูงใจให้เขามา เรียกว่าเรียนรู้จากเราเนี่ยส่วนหนึ่งโอเคเข้าใจได้ในเครือข่ายที่เป็นโตโยต้าโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
ก็ยินดีอยู่แล้วแต่ส่วนที่ไม่ใช่ล่ะทำอย่างไรถึงจะจูงใจตัวหนึ่งถ้าเรามองว่าถ้าเรามีตัวรางวัลเนี่ยเป็นตัวมองว่าเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งนะ คนข้างนอกเป็นคนบอกมากกว่า
อืม
ผมว่ามันจะเป็นแรงให้องค์กรต่างๆเนี่ยเกิดการที่เขาเรียกว่าปลดล็อกกล้าที่จะเรียนรู้ได้เปิดใจที่จะเรียนรู้ได้โดยโดยไม่บอกว่าโตโยต้าพูดเองทำเอง อันนี้คือประเด็นที่สามนะครับว่า